นิทานก้อมวันนี้ เสนอเรื่อง มวยคู่เอก หรือ สูสีกันบอครับ มวยคู่เอก หรือสูสีกันบอสูสีกันไหม <laughs> มวยคู่เอกนะครับ อ้าวเรื่องของเรื่อง ก็คืออีนางใหม่อีกแล้วอีนางใหม่ นางเอกเจ้าประจำ <laughs> กับบักอินเองบ่กับบักอินพูดเลย <laughs> เป็นคู่มั่นคู่หมายกันนะครับ คือมั่นกันเอาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้จุอ้ากันนะครับ มั่นกันเอาไว้แล้วแต่ยังไม่ได้จุอ้ากัน บ้านก็อยู่คนละหลัง ความหมายก็คือ บักอินก็อยู่บ้านพ่อบ้านแม่เขา อยู่บ้านไหนบ้านโคกอีโดยพูดแล้ว <laughs> บ้านโคกอีโดยก็มีตี ส่วนอีนางไม่ มันก็เป็นคู่มั่น เป็นคู่มั่น แล้วมั่นกันไว้แล้วอีนางใหม่มันก็อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่บ้านโคกยังบัดนี้บ้านโคกอีโดยบัดนี้บ้านโคกม่นซะเนาะ <laughs> โคกม่นคือบ่คูโคกแฝกคือไปโคกอีโดยโคกอีโดยก็โคกอีโดยครับ ไออินมันอยู่บ้านโคกอีโดย ส่วนอีนางใหม่มันอยู่บ้านโคกมน ก็มั่นกันไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนที่ไปทำนาเนี่ย บักอินมันไปทำนาของอีไมแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้เราฝนตกเห็นไหมนะ ฝนกำลังตกมามันก็รีบไปไถนา รีบไป ไปไถคัน ไปไถนาไปปั่นคันแท่นา ได้จอบได้เสียบมันก็มาจากบ้านโคกอีโดยมันผุละ เพราะว่านาก็อยู่ใกล้ๆบ้านโคกอีโดย เพราะว่าโคกอีโดยกับบ้านโคกมนใกล้ๆกันใช่ไหม นาก็อยู่ระหว่างถ้าจะว่าใกล้บ้านโคกอีโดยก็ใกล้ ถ้าจะใกล้บ้านอีนางใหม่โคกมนก็ใกล้ก็อยู่ระหว่างกลางๆแล้วครับ ตอนเช้ามามันก็จะได้จอบได้เสียมจากบ้านมามันก็มา ทำนา มันมาทำนาของคู่มั่นมันนั่นแหละคือนาของอีใหม่ บัดนี้ย่ามมือเศร้ามาอีใหม่ก็เฝ้าลุกแต่เศร้าเฮ็ดหยังล่ะ ลุกแต่เศร้าแต่ว่าบ่ไปหากันเด้ พอมั่นกัน สาเหตุที่ไม่ให้ไปอยู่ใกล้กัน คือคนหนึ่งล่ะคนบางหมู่บ้านเพิ่นกล่าวว่าเป็นคู่มั่นกันแต่ยังไม่ ให้อยู่ด้วยกันเนื่องจากมันจะหลอยจุอ้ากันผู้แล้วมันมีได้บางบ้านนี่เพิ่นบ่ให้จุอ้ากันเด้ แต่ว่าบางบ้านนี่โอ้ยตั้งแต่บ่มันกะจุอ้ากันแล้วครับแต่นี้พ่อแม่เขาเป็นคน หัวโบราณครับกสิหวงลูกสาวน้ำแดล่ะครับพ่อก็หวงลูกสาวแม่ก็หวงลูกสาวถึงจะเป็นคู่มั่นคู่หมายกันแล้วก็ไม่ยอมให้ไปกันสองต่อสอง เวลาจะไปดูหนังไปดูละครไปดูหมอลำพ่อแม่ก็ต้องไปด้วยมันยังมีอยู่บ่แบบนี้มีครับมันมีไม่ให้ไปสองต่อสองยันเขาลอยจุอาการอีนางไม่มันก็ตื่นแต่เช้านะครับลุกขึ้นมาหุงหาอาหารนึ่งข้าวเหนียวพอได้ข้าวเหนียวแล้วมันก็แบ่งเป็น สองกระติบ กระติบเล็กนี่ให้พ่อกระติบใหญ่จะให้คู่มั่นให้ไออิน พ่อสิไปหน้าตอนไหนถามพ่อไง พ่อนี่ชื่ออะไร ชื่อพ่อสีใช่ไหมเอาอีกแล้วบักสีหาเหตุไม่อีกแล้ว <laughs> พ่อสิไปหน้าตอนใด หนูเตรียมข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว กระติบใหญ่ๆนี่ของไออินเด้อ ส่วนกระติบน้อยๆนี่ของพ่อเด้อ พ่อบ่ต้องกินหลายก็ได้ดอกพ่อเฒ่าแล้ว พ่อลงพุงเดี๋ยวความดันสิขึ้นเบาหวานสิขึ้นกินติ๊บน้อยๆนี่ก็พ่อลดแป้งเด้อนั่นส่วนไออินกินหลายๆโลดพอเราเป็นนุ่มเราแข็งแรงเราเป็นนุ่มเราใส่กำลังหลายต้องให้ไออินกินหลายๆครับ บาทนี่ พ่อสี ซึ่งเป็นว่าที่พ่อตา เป็นพ่อของอีนางใหม่นะครับเพิ่นได้เข่าสองตีบ กับได้อย่างล่ะกับข้าว ก็มี ปิ้งมีย่างปลา มีต้มไข่ มีตำแจวบักพริกแดงโป๊กๆไปแล้ว ห่อไปหาบักอินอยู่หน้าครับ บาทนี่ก่อนระวางทาง คืออันพ่อใหญ่สีหรืออ้ายสีหรือพ่อสีเราก็เป็นคนมักมวน <laughs> แล้วก็แวะสอผู้นั้นแวะสอผู้นี้เอ้ยมวนกึบ ระหว่างทาง เป็นจังไดสู มื้อนี้มีมวยคู่เอกบ่นี่ ช่องเจ็ดสีมีมวยบ่พูดแล้ว <laughs> ช่องสามมีมวยบ่มื้อนี้ เดี๋ยวกูไปส่งเขาอันว่าที่ลูกเขยกูก่อนเดี๋ยวกูสิกลับมาเบิงมวย อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อส่วนหมู่มาเบิงหลายๆเด้อมื้อนี้กูเงินหลายอยู่เด้อสันเด้ คือชาวบ้านส่วนใหญ่เวลาวันไหนมีมวย จะชอบมาจับกลุ่มกันดูมวยที่หน้าจอทีวีใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็เล่นการพนันด้วยนะครับ <laughs> กะจีซอที่ถามกันโอ้ยมวยคู่เอกระหว่างใครกับใครเนาะวันนี้ระหว่างใครกับใครก็คุยกันพ่อผู้นี้แล้วก็เอิ้นใส่โอ้ยไปเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์พ่อใหญ่สีไปเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ผมไปเกี่ยวหญ้าให้งัวกะ ไปจนฮอดหน้ากับหน้าเล่าล่ะครับหน้าพ่อใหญ่สีนั่นแหละ หน้าอีไม้นั่นแหละแต่ว่าบักอินมันเป็นว่าที่ลูกเขยเป็นคู่มั่นกับอีไม้ มันก็เลยเฝ้าจังใดหรอก หรือสงสัยกางเกงมันสิเปียกน้ำมันก็เลยใส่แต่ผ้าแพรไหม พี่น้องรู้จักผ้าแพรป่ะครับผ้าขาวม้า ขณะที่มันใส่ผ้าขาวม้า แล้วมัน ก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆตัดหญ้าก้มๆเงยๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็เฮ็ดเวียก มันก็บ่ได้คิดว่าอันพ่อส้นพ่อใหญ่มันก็บ่คิดว่าพ่อตามันมา เขาเอิ้นว่าพ่อตาพ่อเฒ่านั่นแหละว่าที่พ่อตาก็คือพ่อใหญ่ศรี มันก็เฮ็ดงานของมันก้มๆเงยๆบัดนี้บัดพ่อใหญ่ศรีกันยางมาทางหลังเนาะพ่อใหญ่ศรีกันยางยางยาง ยางยาง โอ้ยไปเห็นอันทำลูกเขยไหม ไปเห็นทำลูกเขยบัดนี้ มันใส่ผ้าเข้ามา มันใส่ผ้าแพร มันบ่ได้ใส่กางเกงใน แสดงว่ามันเอาจอบไปขุดดิน ขุดดินขุดอะไรปั้นคันเทนาแล้วทีนี้กางเกงมันเปียก พอกางเกงมันเปียกมันก็คงจะซักแล้วตากแดดผึ่งแดดเอาไว้ มันก็ใส่ผ้าเขามาแล้วมันก็บ่ใส่เสื้อ ก้มๆเงยๆ พ่อเฒ่า ว่าที่พ่อเฒ่าหรือ ว่าที่พ่อตา ไปเห็นหำลูกเขย แล้วตาค้างครับ ป๊อดว่าสันแล้วว่า แม่นของสร้างหรือของคนแต่เราบ่ได้เว่าออกปากดิป๊อดเราปัดในใจ ป๊อด มันของสร้างหรือของคน ตายตายแน่แน่ตายแน่แน่ตายแน่แน่ ลูกสาวกูต้องสมัครน้ำตายแน่แน่ รุ่นนี้มันบ่สูสีกันละมั้งแล้ววะตายครับทิมก้องเข่าเลย <laughs> มันบ่แม่นรุ่นนี้เด้ รุ่นเพีย รุ่นนี้บาดรุ่นนี้ไหม พ่อใหญ่สีไหม เราเห็นทำลูกเคย เห็นจูพร้อมแล้วพี่น้องบ่แม่นเห็นตาหำนี่ <laughs> หำนี่ก็สิใหญ่ซ้ำพอพันงัวบามันพี่น้องเห็นงัวบามันหำใหญ่เด้ <laughs> ส่วนของจูนี่ซ้ำนี่ซ้ำขวดพี่ไบโอติกพี่แล้วแรงจึ้งคืงเลยบัดนี้ เล่าทิมกระติบเข่าแล่นบักขันเลยบัดนี้ ป๊าดแลนขามทงแลนขามท่า เราบ่ถามผู้ใดเลยครับแลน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 พี่น้องว่าเราสิแลนไปหยังครับ เล่าสิแลน มาบอกลูกสาว สิแลนมาเบิงของลูกสาว ว่าสมศรีของลูกสาวนี่มันสีสูสีกันบ่ เราย่านลูกสาวเราตาย เพราะว่าของบักอินมันไงสำเพีย สำขวดที่ไบโอติกเพีย เราแลนบักขันเลยขามทงกับตาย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 แลนขามทง บาตรีเราแลนมาหอดบ้าน พอดี อีใหม่มันนอนเว้นพอดี มันเบาตีนสินบาทนี้ มันนอนเบาตีนสินกางเกงในกับบ่ใส่ มันฮ้อนหรือจังไดดอก แล้วก็แลนบักขันแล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 นโอ้ย โอ้ยบอดบอดเอียงปาดบอดตัวสัน มวยคู่นี้สูสี เป็นศึกชิงแชมป์โลกโอ้ยโอ้ยเต่าสองตัวเฮี้ยงกันเลยเหรอวะ โอ้ยมันใหญ่ลืนแม่มันโอ้ยสองมือบุ่มมันสิหุ่มบ่สูสีมวยคู่เอกมวยคู่เอกสูสีเหรอวะ เราได้สบายใจครับ สบายใจแล่นขึ้นไปหาลูกเขย เพราะว่าตีบเขาบ่ท่านได้ให้ลูกเขยได้ทีมยุขังกอไผ่พุ่นไป ได้กินข้าวง่ายเพราะนั้นลูกเขยเห็นทำลูกเขยก็เลยย่านลูกสาวเจ้าของไต่ เฝ้าแลนไป กะว่าสิขอเบิง สมศรีลูกสาวแต่ว่าบ่ทันได้ขอเบิงลูกสาวนอนหงายเจิบเบิบบ่เอาตีนสินก็เลยเห็นว่ามวยคู่นี้สูสีกันเป็นมวยคู่เอกพี่น้องเอ้ย